สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตช่วงเช้านะครับปิดตลาดไปช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายเปิดต่อเซ็ตก็ยังบวกอยู่ 6.17 จุดนะครับอยู่ที่ 1,395.47 จุดนะครับ MAI ก็บวกอยู่เล็กน้อย 0.93 จุดนะครับอยู่ที่ 420.56 จุดสถานการณ์ของทองคำนะครับคง sideway นะครับถ้าไม่ต่ำกว่า 2,000 นี้ถือว่ายังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป 2,200 นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,020.6.85 ออนต่อดอลลาร์นะครับน้ำมัน WTI นะครับอยู่ที่ 86.96 บาร์เรลต่อดอลลาร์ Brent Spot อยู่ที่ 82.64.04 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับส่วนค่าเงินนั้นก็ ดูเหมือนว่าจะแข็งค่าอยู่ที่ 35.73 บาทต่อดอลลาร์ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่า EVER นะครับ ช่วยดู EVER ให้หน่อยครับเราก็จะมาดูว่า EVER นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ดูจาก News ก่อนนะครับ News นั้น มีการแจ้งผลการดำเนินงานล่าสุดหรือยัง สรุปว่า มีการ แจ้งของไตรมาสที่ 3 ไว้นะครับปีก่อนนะครับก็ถือว่านานเราไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่า ของปีก่อนเมื่อเทียบกับ ในลักษณะของ จะประกาศผลเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ EVER ก็ดูเหมือนว่ายังขาดทุนแต่ว่าถ้าเกิด F45 ล่าสุด ไตรมาสที่1ไตรมาสล่าสุด4ไตรมาสล่าสุดนี้ถ้าเขาพลิกกลับมาบวก EVER จะพุ่งแรงนะครับแล้วเราก็จะต้องไปดูว่าเขามีโอกาสหรือเปล่านะครับดูเหมือนว่าจะมีโอกาสขึ้นมานะครับเพราะว่า3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.25% เท่ากับ1อาทิตย์ที่ผ่านมา แม้ว่า EVER จะไม่มี PE ไม่มี yield ไม่มีการปันผล แล้วก็มีการติดลบของ กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.06 วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์ อยู่ที่ 0.17 สตางค์หรือ 1 บาทนั่นเองนะครับหมายว่าราคาอยู่ที่ 0.17 จังหวะของเขาเป็นอย่างไรนะครับเข้าไปดูนะครับก็จะเห็นว่าการมีการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ เริ่มที่จะกระชับ หรือเริ่มที่จะถ้ามีข่าวดีเข้ามาราคาจะพุ่งนะครับ แล้วก็ sideway มาด้านข้างนะครับ เห็นได้จากนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นแล้วก็ไปยืนเหนือเส้น zero นะครับเป็นจังหวะอันดีนะครับ จังหวะจะ sideway ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็รอแค่ OBV นะครับ OBV ก็ sideway ไปทางขวานะครับ ยังคงต้องรอ volume กันต่อไป แล้วก็ RSI ยังคง sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 55 นะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ volume นั้นก็มีเข้ามานะครับเข้ามาเล็กน้อย 0.04 million นะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับก็ถือว่า ยังไม่มีใครคือยังไม่มีท่านนักลงทุน จ้องมองหรือจับตาดู EVER นะครับเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะอันดีถ้าเกิดเราจะเข้าเก็งกำไรตอนนี้ราคานั้น ถือว่าเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับเมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับแล้วเขาเลือกข้าง นี่นะครับเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นด้วยการยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ให้ sideway ขึ้นไปเป็น doji ทีนี้ก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน ถ้าสามารถทะลุผ่านเส้น2ร้อยวันไปได้นะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 0.22 EVER ตอนนี้ยังมีโอกาสนะครับ ถ้ากด มองแบบนี้นะครับ ราคาจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงยืนยันว่าถ้านักลงทุนยังคงที่จะเก็งกำไรได้นะครับสำหรับ EVER นะครับ ราคาดูเหมือนว่า sideway มาด้านข้างนะครับ sideway มาด้านข้าง แล้วยืนเหนือ กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคา sideway ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ก็รอแค่ volume เข้ามามากกว่าเดิมนะครับ แต่ indicator ตัวอื่นนั้นยังเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ก็คือราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ชนเส้น2ร้อยวัน ถ้าทะลุก็ จะทำกำไรกับนักลงทุนนะครับ EVER ยังคง รอจังหวะและรอโอกาส มันจะขึ้นเมื่อไหร่ ก็จะขึ้นถ้า volume เข้ามาเยอะนะครับ ต้อง volume เข้ามาเยอะๆเลยครับผลักดันราคาขึ้นไป ตอนนี้ RSI อยู่ที่ 55 ถือว่าปลด interlock ลำดับแรกออกมา แล้วก็ MACD ยืนอยู่เหนือเส้น zero ถือว่าปลดล็อกอันดับ 2 อันดับ 3 ก็คือ OBV ถ้ายังคง sideway up ขึ้นไป จะปลดล็อกอันดับ 3 แล้วราคาจะพุ่งยาวขึ้นไป อันนี้ก็เรียนนักลงทุนได้ลองพิจารณาก่อนนะครับ ก็จะถามว่า ไม่เห็นขึ้นสักที เมื่อไหร่จะขึ้น เมื่อไหร่จะขึ้น ไม่ขึ้นสักทีเชียร์อยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะขึ้นทำไม ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่ ก็ต้องเป็นไปตามจังหวะ คือมันจะมี interlock หรือจะมีข้อแม้ว่า คุณจะต้องมี volume เข้ามาก่อน ถ้ามี volume มากกว่า 0.04 คือต้องไปเรียกพรรคพวกเข้ามาดูว่าโอกาสมันกำลังจะขึ้น แล้วเมื่อสักครู่เราดูไตรมาสที่ 3 อยู่ในวงเล็บคือมันติดลบใช่ไหมครับ การดำเนินงานติดลบ ถ้าไตรมาสที่ 4 มีผลเป็นบวกบวกขึ้นมาสัก 2 2 2 300 2 300 2 300 พันหรือ 2 300 บาทอะไรพวกนี้ ก็จะทำให้ราคานั้นพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับ EVER นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดู Top Money In นะครับวันนี้เราก็จะประมาณ 4 ตัวนะครับ ตัวแรกเราก็ให้ EVER ไปแล้วนะครับ มาดูอะไรครับ Top Money In ก็คือดูนักลงทุนเอานำเม็ดเงินเข้ามาในหุ้นนะครับ ตัวใดนั้นก็ถือว่า ตลาดก็ยังคงมีโมเมนตัม ไปทาง ตัวแรกนะครับ ก็คือปตทนะครับ ไปดูนะครับว่าล่าสุดนั้นมีเม็ดเงินเข้ามา 310.80 million นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับสำหรับปตท ราคาก็บวก sideway ขึ้นไป 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 3%และ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 2%นะครับ PE 10 เท่ามี yield อยู่ 5.76 แล้วก็มี EPS ที่ 2.77 แล้วก็มีการปันผลมาแล้วที่ 0.80 นะครับ ก็เป็นจังหวะอะไรนะครับ ในโมเมนตัมแบบนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ส่วนจะพุ่งเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็จะได้รับคำถามมาตลอดเวลานะครับว่า เมื่อไหร่มันจะพุ่งเมื่อไหร่จะพุ่ง เห็นบอกว่าเก็งกำไรตลอด ก็ต้องดูนะครับว่าจังหวะของมันนั้นเมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ อยู่โซนด้านบนของ Bollinger Band ก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไป แล้วเมื่อไหร่จะพุ่งก็ดูนะครับว่า indicator ตัว RSI นั้นอยู่ที่ 56 ถามว่าตรงนี้ ปลดล็อกระดับแรกให้ราคาพุ่งยาวขึ้นไป อันที่ 2 ก็คือ MACD ยืนเหนือเส้น zero นะครับถือว่าเป็นจังหวะอันงดงาม แล้วก็ OBV Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นตัวนี้เมื่อไหร่จะพุ่งก็เมื่อ volume เข้ามากที่สุด วันนี้มี volume เข้าเพียง 16.2 26 million นะครับ เพราะฉะนั้น volume จะเข้าหรือไม่เข้าอยู่ที่ ตลาดรับทราบหรือผู้คนรับทราบ ผู้คนในตลาดหรือนักลงทุนตลาดรับทราบว่าปตทกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ที่ราคา 38 บาทนะครับ นะทุกคนก็จะบอกเมื่อไหร่จะพุ่งเมื่อไหร่จะพุ่งพูดซ้ำพูดอะไรอยู่นั่นแหละครับ คือถามเข้ามาเราก็บอกตาม เราก็ต้องใจเย็นแล้วก็อธิบายให้ท่านว่ามันมีข้อแม้อะไรบ้าง หุ้นตัวไหนจะพุ่งแบบไหนจะอะไรยังไง มันอยู่ที่ volume นะครับ อยู่ที่ทุกคนรับทราบ แล้วอยู่ที่ความเห็นชอบของทุกคนของนักลงทุนว่า จะเข้าซื้อพร้อมกันได้ไหม ถ้าเข้าซื้อพร้อมกันปุ๊บ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบแบบนี้นะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เป็นนักลงทุนท่านต้องมี mindset ที่ดี ต้องรู้จักปรับ mindset ที่ดีนะครับ แล้วก็ ลงทุนให้เกิด ลงทุนให้เป็นนะครับ เราต้องมีความอดทนนะครับ ดูจังหวะให้เป็นนะครับผม ก็ค่อยๆ แกะแคะแซงแงะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูกันไปนะครับ มาที่ตัวที่2นะครับก็คือ JMT นะครับ JMT Network Service นะครับ ราคาบวกขึ้นมา 2 บาททะลุขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 24.70 นะครับ เราไปดู Fundamental ของเขา 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 4% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 3%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นบวกขึ้นมา 8.81%นะครับ PE 16 เท่ามี RU อยู่ที่ 4.76 แล้วก็มี EPS ที่ 1.01 แล้วก็มี DPS ที่ 0.34 นะครับ ในราคา 24.70 บาท ก็ถือว่าพอได้นะครับ ไปดูจังหวะของโมเมนตัมของกราฟของเขานะครับ เป็นจังหวะที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ Bollinger Band บีบเข้าไปหากัน แล้วราคา ยืนเหนือด้านบนของ Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น200วัน และเป็นแนวต้านสำคัญนะครับที่ 35.49 บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้ามี volume เข้าเนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นไป วันนี้มี volume เข้าไป 71.34 million นะครับ RSI อยู่ที่เลย 50 ก็คือ 56 ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แล้วก็ MACD ยืนเหนือเส้น zero ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นไป หุ้นแบบนี้แหละครับที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะนั้นช่วงจังหวะนี้แล้วเปิดกระโดดด้วยนะครับเขาเปิดกระโดดเปิด gap นะครับมี gap เป็นขาขึ้นเป็นสีเขียว แสดงว่าราคาในวันถัดไปจะค่อยๆพุ่งขึ้นไป แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปชน 35 บาทนะครับอันนี้เราก็บอกให้ท่านได้รับทราบแล้วนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ ว่าจังหวะโอกาสถัดไปท่านจะเก็งกำไรยังไงนะครับ ตัวนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรกับทุกคนนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับ JMT นะครับ ถัดมาตัว Healthcare หรือ BDMS นะครับ บางกอกดุสิต Medical Service นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 28.25 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 6.6%นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 0.98%ส่วน1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการย่อตัวลงไป 1.74 นะครับ ลบไป 1.74% PE อยู่ 32 เท่า มี yield อยู่ที่ 2.16 แล้วก็มี EPS ที่ 0.66 แล้วก็มีการปันผลแล้ว 0.35 สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ ถ้ายืนเหนือเส้น2และวันได้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ จังหวะของ BDMS ก็คือพุ่งทะลุและเปิด gap นะครับ เขาพุ่งทะลุและเปิด gap มี volume เข้ามา ล้อมแหลมนะครับ เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่แต่ราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก MACD ชี้ขึ้นไปที่ 58 นะครับ แล้วก็ Bollinger Band ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปที่เส้น linear regression สูงสุดก็มีโอกาสนะครับ คือตอนนี้ราคาอยู่ที่ 28.25 ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนด้านบนที่ราคา 29.50 ราคายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นและ sideway ขึ้นไปได้นะครับสำหรับ BDMS นะครับ ก็จะทำกำไรแล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านก็ลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับ ถือว่าได้กำไรนะครับสำหรับ BDMS นะครับ วันนี้เราก็จะบอกเพียง 3 ตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราถัวเฉลี่ยมาจากราคาของ EVER นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ บอกไปตามความเป็นจริงนะครับ เราก็จะมาเล่าให้ท่านฟังในความจริงแล้วก็การวิเคราะห์หุ้นเป็นอย่างไร ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมดนะครับ เราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมด แต่ว่าจากการวิเคราะห์ของเราแล้วก็และการอธิบายให้ท่านเข้าใจกรุณาแล้วก็ไปทำความเข้าใจดูนะครับ ถึงจะเห็นโอกาสในการเข้าทำกำไรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นทำกำไรได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ ท่านก็ลองไปดูตัวอื่นๆนะครับแล้วก็ลอง จับพินิจพิเคราะห์จังหวะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับให้เป็นไปตามจังหวะที่จะทำกำไร แล้วก็ให้ได้กำไรกันเยอะๆนะครับฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาแล้วก็โดเนทเข้ามาผ่านช่องทางขอบพระคุณที่ ช่อง Super Thanks นะครับที่โดเนทเข้ามาขอบพระคุณอย่างยิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ